สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บี บลูรองนะคะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ
ช่องของพี่คนนี้เลยค่ะ
แนะนำช่องนี้นะคะทุกคนคะช่องนี้นะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับแนะนำคนที่ใช้ iPad หรือว่าแอปต่างๆนะคะ เป็นนี่เป็นของพี่คนนี้เลยนะคะ ชื่อช่อง Peanut Butter นะคะ นี่เลยค่ะตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ฝากไปกดติดตามพี่เขาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าคลิปพี่เขาแนวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูช้าๆนะคะ นี่นะคะดูค่ะก็จะเป็นแนวแบบนี้นะคะ ส่วนมากพี่เขาก็จะแบบแนว vlog นะคะ แล้วก็แบบแนะนำพวกแอปต่างๆนะคะ นี่นะคะ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับต่างๆ ก็สามารถไปดูพี่เขาได้นะคะ นี่ค่ะ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ